ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และอาจารย์ ที่รักการเลี้ยงนกเขา ว่าสิเป็นสายมงคล สายต่อ ต่อเพนียด ต่อดิน หรือต่อกิ่งทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมค่ายใหญ่ครับ ทีมงานนี่นะครับ สายจ๊วดครับ ค่ายเพชรหินกองครับ แต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ ไปธุระอยู่เทศบาลนี่ครับ ก็เลยมาถาเพิ่นครับ ว่าสิเป็นจั่งใด นกก็สิมาเบิ่งนกก่อนล่ะครับพุ่น สุดยอดครับ ค่ายเพชรหินกองครับ ถ่ายเบิ่งก่อนครับ สิเบิ่งตัวที่เด็ดนำล่ะครับ นี่นกใหม่ครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นบอกเขามานั่งถ่าครับ ก็เลยมาเบิ่งก่อน ว่าเป็นจั่งใด โอ้ สุดยอดครับ เบิ่งครับ ค่ายใหญ่ที่สุดครับ ของทีมงานครับ นี่ครับ เบิ่งครับ โอ้ สุดยอดครับ เพชรหินกอง สุดยอดครับ ใจรักครับ เดี๋ยวก็รอท่าน สท. ก่อนครับ มาแล้วครับ เจ้าของค่ายไง ครับ สวัสดีครับ ท่าน สท. เป็นจั่งใด
ไปอบรมเรื่องเลี้ยงแมลงโปรตีนเทศบาล
ที่ โอ้ ครับ ครับ
เปิดงาน เขาเจ้าเปิดงานแล้วก็นี่นั่นครับผม
โอเคครับ มาลอยฟังแล้วล่ะนกกันนะ ตัวใดที่เด็ด
ครับผม ที่เด็ดอยู่ซุหม่อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนก่อนไป
เดี๋ยวใจเย็นพักผ่อนกันเนี่ยล่ะ จักหน่อยกันเนี่ย
นี่ก็แม่นหมดล่ะครับ นี่แม่นหมดเลย ครับ จามโฮมไม้แม่นหมดครับ
ถ่ายเบิ่งแล้วล่ะ
ครับ
ค่ายใหญ่ที่สุดในทีมงานเฮาว่าซั่นดอก
ประมาณอยู่ตุ่มนี่ประมาณ 64
น่าจะประมาณนั้นครับ
64 เดี๋ยวเบิ่ง ครับ อยู่ในกรงรวมอีกครับ
ครับ
64 ผมนับ
ค่ายเพชรเชียงยืนนี่บ่หลายปานนี้เด้ครับ แต่ว่านกอ่างหลายค่ายเพชรเชียงยืน
อันนี้ก็
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ มานั่งฟังแล้ว
อ่าง
ครับ
อ่างก็หลายตัว
เดี๋ยวมื้อนี้ก็มีโอกาสก็สิเบิ่งตัวที่เด็ดนกต่อประจำค่ายแล้วครับ ว่าสิเป็นจั่งใด
นี่เป็นหมดอ่อน ครับ อ่อนเงียนเลยครับผม
คร่าวๆ เบิ่งจักห้าหกตัวครับมื้อนี้ เอารอติดตามเบิ่งครับว่าจั่งใดครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งที่เด็ดครับบาดนี้
ครับ เอานี่นะ
ที่เด็ดประจำค่าย
ค่ายก็ได้ ซึ่งนี่ก็นก
นกออกฝึกได้
นะครับ นกเฉลยเอาออกมาเป็นตัวหมดแล้วนะครับ บางนั้น บางนี้อ่างสามอ่างสี่แหละ
ครับ
ใส่มา
ตัวแรกนี่แม่นบ่
นี่ก็เลยว่าเสียว
ครับ
ครับ ขึ้นมาเบิ่งทางเฮียนพี่ นกต่อครับ หน่อยบ่หลาย เบิ่งเอา ค่าย ครับผม อาจจะบ่
นี่ FC สนใจก็เปิดแบ่งอยู่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจังมาเบิ่งเอาว่า
มาเบิ่งอันนี้
สิเอาโตจังได
ผลเฮียนเนี่ยคือ 13 ต่อ
ที่เด็ด 13 ตัว
13 ตัวนี่คือ
ตัวแรกนี่มันตัวใด
อันนี้สามกุ๊ก
สามกุ๊กคู่อ่าง
คู่อ่างตลอด เสียงใหญ่
เอาละ
อ่างตลอดนะครับ บักนี้ ทีมงานว่าบ่ให้เอาออกไปป่า อันนี้บักเพชรลงต้ม
โอ้ เพชรลงต้ม
ที่ได้อยู่
สอง
เป็นนกน้อยอยู่ค้อนเดียวกันกับบักเรดา
เรดา
นี่ โอ้ คู่บักเรดาได้อาทิตย์รุ่นกันมาค้อนเดียวกัน
อ่างหนึ่ง อ่างหนึ่งกันบ่เนี่ย
อันนี้อ่างหนึ่งครับอันนี้ได้เฉลยหลายตัวแล้ว
ครับ ครับ
นี่ก็ได้เฉลยหลายตัว อันนี้ก็ได้อยู่ต้นเดียวกันกับบักเรดา
ครับ
นกได้เจ็ดแปดตัว เป็นต่อหมดกับบักเรดา อันนี้ขาขาดข้างหนึ่ง เอายางหัด เป็นต่อแล้วได้เฉลย
ลืมเอาออกที่บ้านนี่
เออ ได้อยู่บ้านคนช่วยเนี่ยเฉลยมันเอาออก
โอ้ ครับ
เขาออกตัวที่แรก
ครับ
นะครับ ได้ต้น ได้ประมาณสามสี่ตัว อันนี้บักจวด
โอ้
บักจวด บักพานศอกร้อย
ที่เด็ด เข็ม ที่เด็ด พานศอกร้อยเข็ม
อันนี้มีอ่างนะ มีบักโก บักโม่พร้อม
ครับ
อ่างสาม อ่างสี่
คารมดีครับนกตัวนี้
ชุดยา ชุดยางอันนี้ หยิบ มันนี่บักเพชรหินกอง ที่ลูกอิดจองไว้ตลอดนะครับ เพิ่นไปใส่เพิ่นมักหลายนะครับ เพิ่นเห็นหน้าแปลกๆ เพิ่นสิย้าน
ครับ
ปกติ อันนี้บักเพชรภูพาน โอ้ย เพชรภูพาน นกประจำค่าย
ประจำค่ายครับ เพชรภูพาน
รุ่นบักริว บักริวก็ตาย บักเด่นพวงเสียวก็ตายอีกแล้ว
ครับ
อันนี้บักเพชรศิลาของตาวี สนใจมันนี่ คารม อ่างสี่ อ่างสาม อ่างสี่ เพชรศิลา บักโก บักโม่ ครบหมด
นี่ละตาวีตัวนี้ละ
<laughs> อันนี้บักเพชรสะกุดนะครับ ที่ได้บอลจากสะกุดนะครับ เฉลยบัก
อันนี้
เฉลยบักริวนี่แหละครับผม
ครับ
อันนี้ก็เก่งแล้ว เยี่ยวเฉลยใกล้พอ 10 แล้ว
ครับผม
นั่นบักเพชรหนองเรือ อ่างสี่ อ่างห้า นะครับ ที่เอามาจากหนองเรือนะครับ
ครับผม ตัวนี้ก็ ครับผม เก่งๆ อยู่ครับน้องต้น
ครับ ตัวนี้
ผมมานั่งฟังอยู่นี่ครับ
อันนี้เพชรบูรพา คู่กันกับเพชรหินกอง ตะกี้มันมีเพชรบูรพาหนึ่ง บูรพาสอง
แม่นครับ
ตัวหนึ่งเลยตายนะครับ อันนี้บักเพชรกุดกวางที่ได้อยู่ต้นโก
โอ้
ที่ผมว่าได้ที่ว่าปอกขาได้มา 4 เดือน เนี่ยเอาตอกตัวบางเอาไปแล้วกันล่าสุดอยู่บ้านเกาะเนี่ย
มีคารม
ขันเมิดมือน่ะ เห็นบ่อยู่ใส่ต้นแดง
โอ้ ได้ยินครับ ได้ยิน
ครับ ขันเมิด
สุดยอดครับ ตัวนี้
อันนี้ก็บักเพชรลงต้มคือกัน ได้อยู่โรงงานครับ
ครับ
เป็นต่อหมด ชุดนี้คือพร้อม เป็นนกต่อได้เชลยหมด
มีเชลยหมดทุกตัวแล้ว
ครับ ได้เกือบ 10 แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ ช่วงนี้ครับ
ถ้ามีเอฟซีอยากได้ก็
ครับ
มาคุยเอา มาเบิ่งเอาก็ได้
มาเบิ่งเอาครับ
ครับ มาเบิ่งเอาแฮ่งดีครับ จะได้เห็น
นะครับ
นี่แหละครับ
ค่ายเพชรหินกอง ข้างล่างนี่ก็พร้อมนกเชลยพร้อมที่ออกต่อไปฝึกแล้ว
ครับ
ผ่านแล้ว
ครับ
เชลยตัวละตัว อันนี้ก็อุปกรณ์ อันนี้เอาได้เอามาซ้ำซางโกนี่
อันนั้นโกตุ้มสวย
โกตุ้มสวยนี่สามอันบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ อันนี้ก็คือเล่นแท้บ่แท้เบิ่งเอาโลดนี่ แม่นหมดนี่
กระหังพิศวาส
ครับ เบิ่งโลดอุปกรณ์
สุดยอดครับ
ลงทุนหลายปานใดอันนี้
นี่ครับ
อันนี้กระหังพิศวาสของช่างบ้าน อันนี้กระหัง
พิฆาต
หังพิฆาตของช่างบ้านเฮ็ดให้นะครับ
สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด
อันนี้ช่างกอง ช่างกอง พะเนียดสวยสองอันนี้ช่างกอง
ครับ
นะครับ ของอ้ายของซ้ายเอาไว้เห็นนี่ อันนี้ก็ช่างบ้านนะรุ่นแรก
ห้อยมือ
อันนี้บ่ต่ำเพิ่นได้ประมาณเกือบ 50 เปอร์เซ็นต์นี่
โอ้
แต่รุ่นแรกๆ ช่างบ้านเฮ็ดให้ที่แรกนี่
รุ่นแรกๆ เลยครับ
รุ่นแรกๆ นะครับ
งามครับ มีแต่อัน
ครับ อันนี้งามๆ เถนของช่างบ้าน
โอ้ เถนช่าง เถน โอ้ อันนี้งามครับ
ไม้มงคลครับนี่ไม้มงคลนี่แหละที่เอาไปเรื่อยๆ
เถนตัวนี้งาม
นะครับเถนนะครับตัวนี้ก็ตายย้อนนี่ล่ะ
งาม ตัวนี้ งามครับ เถนตัวนี้
อันนี้ของช่างต่อย แต่ที่แรกๆ นี่นะครับ บ่ได้ใส่เลยล่ะ นี่เอาเก่าเอาไว้เป็น
ครับ ไว้เป็นที่ระลึก
ห้อยตีนห้อยมือ ครับ เป็นที่ระลึก ช่างของช่างกูนะครับ เล่น
เนี่ย คนใจรักครับ บ่เป็นหยัง เบิ่งเอาครับ นี่ของแท้
เบิ่งข้างล่างอีกนะครับ
ครับ
ไปเบิ่งข้างล่างอีก
ตามไปเบิ่งข้างล่าง เทิงๆ มีอยู่ 13 เนาะ
13
ครับ โอ้
ครับ ข้างล่างเนี่ยรวม
ต่อครับ
เป็น 63
ครับ
นะครับ 63 ต่อ 63 ตุ้มนะครับ 63 ตุ้ม นี่ครับ ข้างล่างกับมาเบิ่งนะครับ แม่นหมดนะครับ อยู่ใต้ฮ่ม เป็นนกเชลยนะครับ เรื่องนี้ก็พร้อมเอาออกแล้ว แต่ว่าก็บ่มีเวลา
เนี่ย เพชรจำปามาลอยเบิ่งซุมนี่ละ
เออครับ นี่ แม่นหมดนี่ครับ แม่นหมด
สุดยอดครับ ใจรักอีหลีเด้ครับ
อันนี้เพชรดาราเนี่ย เพชรดาราตอนได้อยู่
โอ้ จำได้ จำได้ตัวนี้คันว่าง
ด่างน่ะ จำได้บ่
จำได้ครับ
ทางเสียสอสออยากได้
โอ้ นี่สุดยอดครับ
เพชรดาราเบิ่ง
เจ้าเพชรดารา
นี่ก็อ่างหนึ่งหรืออ่างสองนี่แหละ
ครับ นี่ครับ เจ้าเพชรดาราครับ
มีหน้าด่างแล้วก็
น้องซ้ำคาครับ นกแถวนี้เป็นครับ โอ้ สุดยอดครับ
นี่ก็ได้มาแต่ต้นทมนั่นแหละ เสียวหม่องเฮาไปกินข้าวอยู่กอไผ่นั่นแหละ
ครับ
เลี้ยง งานเลี้ยงนั่นน่ะ
ครับ
เมื่อนั้น
หลายครับ สุดยอด นี่ล่ะ คนใจรัก
63 ตุ้มทั้งหมดนะครับ มันก็มีอยู่พุ้นล่ะครับ ทางพุ้นแม่นหมดนะครับ อ้อมไปบ้าน แล้วก็นำต้นไม้นะครับ ถ่ายเบิ่ง มีทุกต้นไม้นะครับ อยู่กรงรวมอยู่ประมาณ 10 กว่า นกวัดเกาะก็บ่ทันเอาออก มื้อนั้นสองตัว
ครับ
ครับ วัดเกาะบ่ทันเอาออก
โอ้สุดยอดครับเนี่ย
นี่ผมหมายไว้แล้วท่านสารวัตรตัวท่านสารวัตรให้นะครับ ปอกขาสีเขียวสองปอกแล้วก็ของผมก็ปอกขาสีฟ้า อยู่ประมาณ10กว่าละมีแต่นกที่เด็ดแหละที่เขาเอามานี่เดี๋ยวก็เอาออก
ครับแม่นแม่นครับ มีแต่นกสายที่เป็นต่อมา
นี่เอามาต้องมาพักคงร่วมก่อนให้มัน
แม่นครับ
กินเงี้ยกินหยัง
ให้มัน ปรับสภาพก่อน
ให้มันปรับสภาพก่อนนะครับ
ครับผม ละ
ใครสนใจก็
ติดต่อมาได้เนาะ
ติดต่อมาได้นะครับ
ครับ กา
ค่ายเพชรหินกองสทน้อย0872317194เบอร์โทรศัพท์0872317194สทน้อย
ครับ หรืออยากมา หรืออยากมาชมกะ
ผู้ใดอยากมาชมก็มา
มีบัน
ด้วยตัวเองเลย
มาครับ ครับมาได้ครับ
อันที่ว่าตัวกัน
แม่นครับมาเบิ่งเอา
พวกละแมนมัดครับผม
มาเบิ่งเอาดีกว่าเนาะ
แมนมาแต่บางเมืองเอาดีกว่า
ครับ กับประมาณนั้นแหละครับ
แบ่งให้ไปเล่นน้ำกันนะครับว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวโอกาสหน้าก็ สิมาเยี่ยมค่ายอีกเทื่อนึงครับ
ครับผมครับ
ว่าจังใดก็ เดี๋ยวจังเบิ่งครับนั่นที่เด็ดอยู่เทิงๆนะครับ13ตัวครับเป็นที่เด็ดที่ไป
ครับ 13 ข้างล่างกับทั้งพุ่นแถวพุ่นกับเป็นตอมาหมดแล้ว
ครับ
ครับนี่มาทั้งพี่ทั้งพี่ได้ครับนี่มาทั้งพี่ได้
อันนั้นเป็นนกไม้
ตามมา แถวนี้เป็นตอหมดนะครับ เอาออกตอแล้ว3 4 5 6เที่ยวแล้วครับ อันนี้เลี้ยวคำคูณ นะครับอันนี้ หลุมหินเมื่อไปแรง้เทียนอาได้สองตัวเนี่ยบักหลุมหินเอาแค่เลยบักกัน
โอ ครับ ครับ ครับครับโอ้
เด่นห้องเสียว
ครับ
อันนี้ก็ดูหน้า เป็นตอแล้วอันนี้ มาจากหนองสามขาเฮ้าบักนึง้
โอ
นะครับนี่แหละตัวนึงขึ้นไรอันนี้ก็ดูหน้ากลางๆ เป็นตอหมดแล้วครับนี่แถวนี้
ครับแถวนี้เป็นนกความฝึกครับ
ครับฝึกแล้วฝึกแล้วผ่านแล้ว
แต่ฝึก ฝึกผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วในเฉลยตัวหนึ่งสองตัวแล้ว
ถ้าสนใจนกต่อกะมีครับ
ครับ
นกฝึกที่ผ่านแล้วก็มีครับนี่ครับนกฝึกที่ผ่านแล้วอยู่ฝั่งล่างนี่ครับ
นกฝึกผ่านแล้วก็มี ครับ แม่นมดมูนั่นครับมีแต่ตัวเสียงดีๆตัวเสียงนั่นดีๆทั้งหลังก็สองตุ่ม
ครับ ทางนี้ก็แม่นครับ นี่ครับ นี่ครับ
ทั้งหลังก็ ที่เด็ดคือกัน
สุดยอดครับ กับประมาณนี้แหละครับเพราะว่าโอกาสหน้า
เออ
ก็สิมาถ่ายอีกครับมาถ่ายทำอีกเพราะว่ามื้อนี้ก็มาแบบ
ครับ มา
ทึ่งท่านสทเพิ่นก็มีธุระก็เลย สิ
ก็เป็นหยังครับเดี๋ยวยังมาเรียนน้ำกันไหมผู้ใดสนใจก็มานั่นละตามที่เบอร์ผมบอกไว้ละ 0872317194สทน้อยค่ายเพชรหินกอง
คงสิจบไว้ครับนี่เนาะ ครับโอกาสหน้า ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับมาเบิ้งของแท้
ครับผม ครับ
ครับทีมงานของเขากลับมา
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม
เอาครับ ครับ
รับชมครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ผมกับท่านสทน้อยก็
สวัสดีครับ ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ
ครับครับ